ศิษย์พระอาจารย์จันทร์ จันทโชโต ร่วมพิธียกช่อฟ้าและทอดผ้าป่าเพื่อหาทุนสร้างพระวิหารพระอุโบสถ ถวายณสำนักสงฆ์เขาภูน้อยจังหวัดร้อยเอ็ด พระครูพิทยธรรมภาธร เจ้าคณะหนองพอก วัดผาพยอม จังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูชุมพรศีลโสภิต เจ้าคณะอำเภอเมวดี วัดป่าศรีเมวดี จังหวัดร้อยเอ็ด รองประธานฝ่ายสงฆ์ พระอธิการประดิษฐ์โชติโก เจ้าวาดวัดป่านาล้อม จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมพระสงฆ์ 19 รูป ร่วมสวดเจริญชัยมงคลคาถา ในพิธียกช่อฟ้าพระวิหารอุโบสถ สำนักสงฆ์เขาภูน้อย จันทสุนทรธรรม ตำบลภูเขาทอง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด และทอดผ้าป่ายกช่อฟ้าเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีพระอาจารย์จันทโชโต ประธานดำเนินงานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยประธานดำเนินงานฝ่ายฆราวาสประกอบด้วย พันตำรวจโทจักรินทร์บุญชอบบุญ สารวัตรสอบสวนสภ.หนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยตำรวจเอกเทพพิทักษ์ หงแก้ว รองสารวัตรปราบปรามสภ.โพชัย คุณไพโรจน์วงหาจักร ผู้จัดการห้างส่วนจำกัดโพชัย ร้อยเอ็ดก่อสร้าง และคณะศิษย์คณะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลภูเขาทอง คณะเจ้าภาพ และสายร่วมพิธียกช่อฟ้าและทอดผ้าป่าเพื่อหาทุนสร้างพระวิหารอุโบสถที่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ พระครูชุมพรศีลโสภิต เจ้าคณะอำเภอเมวดี วัดป่าศรีเมวดี จังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวว่า พิธีการยกช่อฟ้าถือว่าเป็นพิธีสำคัญมาก เนื่องจากเป็นการยกส่วนบนสุดของอาคาร ศาสนสถานหรือพระราชวัง มีคติความเชื่อว่า หากใครได้ร่วมบุญยกช่อฟ้าแล้ว นับว่าเป็นกุศลมหากุศลอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นส่วนสูงสุดของอาคาร และถือว่าผู้ที่กระทำให้อาคารสมบูรณ์ เป็นของสูง ซึ่งในสมัยโบราณกล่าวว่า บุญยกช่อฟ้าเป็นบุญอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ ผู้ประกอบด้วยบุญญาธิการสูงส่งเท่านั้นที่จะยกช่อฟ้าได้ ฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีร่วมบุญ ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า เพื่อให้บุญนั้นมากพอที่จะยกช่อฟ้าได้ โดยเฉพาะพระอารามหลวงจะหาโอกาสได้ร่วมบุญยกช่อฟ้านี้ยากเต็มที อานิสงส์ของการสร้างช่อฟ้า อานิสงส์บุญของการยกช่อฟ้า จะทำให้ดวงชะตาราศีของเรานั้นสูงส่ง ไม่ตกต่ำลงไปที่ต่ำ ไม่ตกไปอยู่อบายมุข มีจิตใจใฝ่ดี ใฝ่ความก้าวหน้า มีเกียรติ มีความสง่างาม หากมีใครมาบอกบุญยกช่อฟ้า ก็รีบสะสมบุญกัน เพราะโอกาสของบุญนี้หาทำได้ยากมาก วัดแห่งหนึ่งสร้างโบสถ์ศาลาเสร็จ ก็จะมีพิธียกช่อฟ้าแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จากคณะศิษย์ของพระอาจารย์จันทร์ จันทโชโต ผู้มีจิตศรัทธาสายบุญทุกหมู่เหล่าอาทิพันตำรวจเอกสุริยาพิพทูลผู้กำกับการสภ.ธวัชบุรีร้อยเอ็ด คุณจุฑามาศพัฒนาธรบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนอาจารย์ยอดบารมีดร.จิดาภาแต่สกุลสมาคมสตรีไทยสากลนนทบุรีน่านขอนแก่น ตลอดจนชาวบ้านในตำบลภูเขาทองบ้านบึงงามอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เชิญชวนบอกบุญทอดผ้าป่ายกช่อฟ้าในครั้งนี้รวมยอดปัจจัยได้ทั้งสิ้น 136,026 บาท พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ร่วมบุญสมทบในการสร้างพระวิหารโบสถ์สามารถร่วมบุญได้ที่หมายเลขบัญชี 439-036-265-8 ชื่อบัญชีพระอาจารย์จันทร์ จันทโชโตธนาคารกรุงไทยสาขาหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระอาจารย์จันทร์ จันทโชโตหมายเลขโทรศัพท์ 097-348-2065 และสำหรับผู้ที่จะร่วมทำบุญ 3,000 บาทก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกรุ่นพิเศษรุ่นสร้างวิหารรุ่นชนะมารซึ่งจัดสร้างในจำนวนจำกัดสอบถามได้ที่ร้อยตำรวจเอกเทพพิทักษ์หงแก้วหมายเลขโทรศัพท์ 085-216-1539 หรือฝ่ายประสานงานคุณเจนกิจณัฐไทยสงฆ์ 085-210-0531 เพื่อจะส่งใบอนุโมทนาบัตรให้ต่อไปครับ News24 สถานีประชาชน เจนกิจณัฐไทยสงฆ์ภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน